ได้เล่นฟรีเกมไหม แต่จริงๆได้กำไรทุกคนเลยนะคุณผู้ชม แต่ผมสงสัยว่ามัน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  มันจ่ายแพงแพงมาก ดูดิ เอาตัวคูณมาอีก เอาคูณสาม เท่าไหร่วะนะ โอ้โห แตกดีว่ะเกมนี้ เอาเรื่องมาคุณผู้ชม ขอยับเบ็ดเลยนะ โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับยาจกสล็อตกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาเรามาเล่นเกมนี้เกมอะไรวะ การูด้าเจมใช่ไหมโอเค น่าจะใช่แหละวันนี้มีทุนมาหนึ่งร้อยนะคุณผู้ชมขอรับเป็นเล่นเบ็ดสองบาทนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะ อุ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เรื่องทุกอย่างมันไวมาก อู้ โอ้มันมันได้เยอะจัง อุ้ย จ่ายตัวแพงเหรอเมื่อกี้ให้มันเยอะจังเลย เฮ้ยอย่าบอกว่ากำเนิดลูกรักนะ บันเทิงไงนะ สวยงามครับ เอาวะ แล้วปลาเบ็ดห้าเลยเลยกันนะเหมือนว่า มันจะมาดีนะเนี่ย อุ้ยแตกอีกแล้วเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย งงแฮะ เฮ้ยมันไหลดีเหมือนกันนะ มันจ่ายจ่ายตัวแพงเลยปะเนี่ย ผมไม่เข้าใจในการจ่ายของมันละว่า ตัวไหนมันเป็นตัวไหนวะแต่รู้สึกว่ามันจ่ายดีมากเลยอะ เอาเรื่องนะเนี่ย อืม จะได้เล่นฟรีเกมไหม แต่จริงๆได้กำไรทุกคนเลยนะคุณผู้ชม แต่ผมสงสัยว่ามัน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  มันจ่ายแพงแพงมาก ดูดิ เอาตัวคูณมาอีกเอาคูณสาม เท่าไหร่วะนะโอ้โห แตกดีว่ะเกมนี้ เอาเรื่องมาคุณผู้ชมขอยับเบ็ดเลยนะ เล่นเบ็ดยี่แล้วกัน อุ้ย สวยครับ โอ้โห โคตรดีอ่ะ จะดูว่าถ้ามัน ถ้ามันดูดคืนจะเป็นยังไงวะนะ โอ้สวยครับ ได้เลิก ได้เลิกเลย จบเลย พอ อ๋อ สามพันสาม โอเค กำไรเท่านี้ ดี เกมแม่งดีอะ เกมแม่งบั๊กเปล่าวะ คุณผู้ชม เหมือนเกมแม่งจะบั๊กเลยนะ เกมเนี้ย โอเคฮะ ถ้าหากชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการลงคลิปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ